สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Stormy Knight นะครับ จะมารีวิวคลิป Arena คุณนกแก้วมืดนะครับ หรือคุณวุนซ่านั่นเองนะครับผม มาเจอโดยบังเอิญนะครับ น่าสนใจเหมือนเจ้าคิเมล่ามืดที่เราได้เจอกันไปวันนี้นะครับ โอเค วันนี้ผมเลือกเป็นโพล่าไฟนะครับ อาร์คแสง อินุแสง แล้วก็เดดลมนะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามมี ตัวทำ stun นะครับ แล้วก็คิวค่อนข้างจะยืดเยื้อนะครับ โอเค เราไปลองดูกัน ตัวแท้งผมก็จะเป็นอาร์คแสงกับเจ้าอินุแสงนะครับ ตัวทำ damage เป็นเจโพล่าไฟครับ วิธีฆ่าเราจะฆ่าเจ้าอีฟรีดมืดก่อนนะ เป็นปัญหานะครับ โอเค ทีมฝั่งตรงข้ามเร็วน่าดูเห็นไหมครับ เรายังไม่ได้ออกตัวเลยครับ โอเค เชี่ย เฮ้ย ผมกดท่าผิดครับ ผมจะงานเข้าไหมนี่ คิวก่อนแล้วกันนะครับ ทำ damage เขาแทบไม่ได้เลยครับ เราพยายามจะฆ่าเจ้าอีฟีมืดก่อนแล้วกันนะ โอเค เขาใช้ท่าไปแล้วเรา สตันไปบ้างนะครับ ไม่รู้จะ ลำบากแค่ไหนครับ ตอนนี้ผมค่อนข้างจะ อยู่ในที่นั่งลำบากแล้วตอนนี้ ไอ้ยาขอ extra turn ได้ไหม โอ้ย อือหือ ขอผมต้องทำอะไรอ่ะ ผม ขอคลิ ขอได้ก็ขอแล้วก็ได้ด้วยครับ โอเค ผมหวังว่าเจ้าอาร์คแสงผมยังจะ ทนไหวอยู่นะ สู้ๆลูกพ่อ สตัน ไม่ครับ โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอเค คราวนี้เขาไม่มี อีฟรีด ลบ debuff แล้วเนี่ย ผมจะฆ่า ผมจะฆ่าเอ่อเจ้า อ่านกแก้วมืดไหวไหม หรือผมจะกาง buff ผมเสี่ยงดีกว่า ผมเสี่ยงดีกว่า เรามาลองดูกันครับ ไม่มี buff ดาบ เขามีกรอดแสงครับ ป๊าบสามหมื่น เชี่ยยังเหลือให้อีกนิดนึงนะ <laughs> โอเค แต่ประสบความสำเร็จครับ แผนเราทั้งหมดนะครับ เราฆ่าเจ้าพัดลมนี่แหละ นะครับ ป่วนงานมาตลอดครับ เราเราอยู่ในจุดปลอดปลอดปลอดภัยแล้วครับ อย่างนี้ โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เดี๋ยวรอถ้าไม่ตาย ห้ามฮิว yes น่าจะตายไหม ไม่ตายอู้วันนี้เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ เฮ้ย นี่แน่ เอาชัวร์ไปเลยครับ บิวก่อน บิวก่อนครับ เดี๋ยวต้องเกราะแตกนิดนึงนะครับ สร้าง debuff สองอันครับ ท่าสามของ อ่า เจโพล่าเนี่ย ไม่น่าตายครับ ยังยังครับ อ่า โอเค เหลือแค่เนี้ย ตายแน่นอนครับ โอเค เรามาดูกันครับ ว่าเท่าไหร่ครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่เพื่อนๆติดตามรับชมกัน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม